คุณผู้ฟังครับ คุณเคยรู้สึกเหมือนผมไหมครับว่า โลกของเราตอนนี้มันกำลังเร่งเครื่องเต็มที่ เวลา 24 ชั่วโมงต่อวัน มันดูสั้นลงไปกว่าเดิมมาก เหตุการณ์ต่างๆ ทั้งเรื่องดีและเรื่องร้าย มันเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน รวดเร็ว จนเราตามแทบไม่ทัน เรากำลังยืนอยู่บนทางแยกที่สำคัญมากในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติครับ มีเสียงเตือนจากครูบาอาจารย์ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเมตตา บอกว่า เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ ปีแห่งการจัดระเบียบครั้งใหญ่ ปีที่ฟ้าดินจะชำระล้างสิ่งที่เป็นอกุศล สิ่งที่ไม่ดีงามที่หมักหมมมานาน ปีพุทธศักราช 2569 นี้ จะเป็นปีที่เข้มข้นที่สุดปีหนึ่งเลยทีเดียวครับ คุณผู้ฟังลองทำตามผมสักครู่นะครับ ลองแบฝ่ามือของคุณขึ้นมาดูสิครับ เอาฝ่ามือข้างที่ถนัดที่สุดนั่นแหละครับ แล้วลองมองไปที่บริเวณกลางฝ่ามือ ระหว่างเส้นสมองกับเส้นจิตใจ คุณเห็นเส้นที่มาตัดกันเป็นรูปกากบาท หรือเครื่องหมายคูณที่ชัดเจนบ้างไหมครับ ถ้าคุณเห็น ขอแสดงความยินดีด้วย และขอให้คุณตั้งใจฟังเรื่องราวในวันนี้ให้ดีเป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญ อย่างที่หลายคนเข้าใจ แต่มันคือ ตราประทับแห่งสัญญาเก่า เป็นสัญญาณที่กำลังบอกว่า คุณคือคนถูกเลือก ถูกเลือกให้มาตื่นรู้ และเตรียมพร้อมรับมือกับ3กรรมใหญ่ที่กำลังจะมาถึง คุณอาจจะสงสัย เอ๊ะ ทำไมชีวิตฉันถึงเจอแต่เรื่องแปลกๆ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย หรือทำไมเราถึงมีลางสังหรณ์แม่นยำกว่าคนอื่น คำตอบทั้งหมดซ่อนอยู่ในสัญลักษณ์ลึกลับบนฝ่ามือคุณนี้แหละครับ ถ้าคุณเป็นหนึ่งในคนพิเศษที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ หรือคุณมีประสบการณ์ที่รู้สึกว่าตัวเองมีเซนส์ไว เคยเฉียดตายแล้วรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ ลองแชร์ประสบการณ์ของคุณไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นนะครับ เรื่องราวของคุณอาจเป็นประโยชน์อย่างมหาศาลในการจุดประกายให้เพื่อนผู้ฟังท่านอื่นๆ ตื่นรู้ตามไปด้วย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเสียงธรรมนำใจไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้เรื่องราวดีๆ และธรรมะประยุกต์เหล่านี้ได้ส่งต่อไปถึงคนที่กำลังต้องการกำลังใจครับ คุณผู้ฟังครับ โบราณท่านเรียกเส้นกากบาทกลางฝ่ามือว่า เส้นสัมผัสที่ 6 หรือเส้นลึกลับ และในทางธรรมะ เรามองว่ามันคือเครื่องหมายของคนที่เคยสร้างบารมีกับเบื้องบนเอาไว้ในภพก่อนๆ คือคนที่เกิดมาพร้อมกับภารกิจที่ต้องทำ ไม่ใช่แค่มาใช้ชีวิตอย่างคนทั่วไป ทำไมคนที่เกิดมาพร้อมกับเครื่องหมายนี้ ชะตาชีวิตถึงแปลกประหลาดกว่าคนอื่นนัก คุณอาจจะเคยเจอเรื่องหนักๆในชีวิตมาตลอด เหมือนถูกฟ้ากลั่นแกล้ง แต่พอถึงคราววิกฤตจริงๆ ก็กลับมีปาฏิหาริย์เข้ามาช่วยไว้ได้ทุกครั้ง นี่คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนเราครับ ท่านบอกว่า เกราะป้องกันภัยพิเศษที่เบื้องบนท่านประทานมาให้เราตั้งแต่เกิดนั่นเอง แต่เกราะนี้มันไม่ใช่เกราะที่แข็งแรงทนทานตลอดไปนะครับ เกราะนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อจิตใจของเราอยู่ในศีลในธรรมเท่านั้น ถ้าเมื่อไหร่ที่เราประพฤติผิดศีล จิตใจเราตกต่ำลงไปในความโลภ ความโกรธ ความหลง เกราะนี้ก็จะจางหายไป ทำให้เราอ่อนแอต่อวิบากกรรมภายนอกทันที เราจึงสังเกตได้ว่า คนมีกากบาทเนี่ย เวลาคิดไม่ดีปุ๊บ กรรมตามทันปั๊บ เร็วกว่าคนอื่น นี่ไม่ใช่การลงโทษครับ แต่เป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเข้มงวดกับลูกรักเป็นพิเศษ ท่านไม่ต้องการให้เราหลงทางไปไกล ท่านรีบดึงเรากลับมาสู่ทางสว่าง โดยเร็วที่สุด หลวงปู่ดูพรหมปัญโย ท่านเคยสอนลูกศิษย์เสมอว่า มันทำความดีเข้าไว้ แล้วจะไม่มีใครทำอะไรเราได้ ความดีที่ท่านกล่าวถึง คือเกราะป้องกันภัยที่แท้จริงนี่แหละครับสำหรับปี 2569 ที่จะถึงนี้ การจัดระเบียบของโลก การชำระล้างกรรมของมวลมนุษย์ มันจะเกิดขึ้นอย่างรุนแรง มันเปรียบเหมือนการคัดกรองเมล็ดพันธุ์ครับ ใครที่มีแก่นสาร เป็นเมล็ดพันธุ์ดี ก็จะหยั่งรากลึก เติบโตต่อไปได้ ส่วนใครที่เป็นเมล็ดพันธุ์รีบ ก็จะถูกคลื่นพลังงานของโลกพัดปลิวไป คนมีกากบาทอย่างคุณ คือคนที่มีโอกาสเป็นเมล็ดพันธุ์ชั้นดี แต่คุณก็จะถูกทดสอบหนักกว่าคนอื่นอย่างแน่นอน เพราะท่านคาดหวังกับคุณไว้มาก หลายคนที่มีเส้นนี้มักจะน้อยใจบ่นว่าทำคุณคนไม่ขึ้น ปิดทองหลังพระตลอด ช่วยเหลือใครไปสุดท้ายก็ถูกแหว้งกัด คุณผู้ฟังครับ อย่าเพิ่งท้อใจไปเลยนะครับ การทำความดีแล้วไม่ได้ดีตอบแทนในทันที ไม่ได้แปลว่าบุญไม่ส่งผล แต่ฟ้าท่านกำลังสะสมแต้มบุญก้อนใหญ่ไว้ให้คุณ เพื่อใช้คุ้มครองคุณในสถานการณ์วิกฤต โดยเฉพาะในช่วงที่3กรรมใหญ่กำลังถาโถมเข้ามา มันคือบทพิสูจน์ที่ฟ้ามอบให้เรา ให้เราก้าวข้ามความน้อยใจ ความโกรธ แล้วก้าวไปสู่การเป็นผู้ให้ที่แท้จริงต่อไป เมื่อคุณเริ่มตระหนักรู้ถึงสัญญาณเตือนจากฝ่ามือแล้ว จงอย่าตื่นตระหนกตกใจไปนะครับ ความกลัวไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลย แต่สติต่างหากครับ ที่จะพาเราผ่านพ้นพายุแห่งกรรมนี้ไปได้ ถ้าคุณเคยมีประสบการณ์ลางสังหรณ์แม่นยำหรือเฉียดตายมาได้อย่างเหลือเชื่อ ลองคอมเมนต์เล่าเรื่องราวของคุณให้เพื่อนผู้ฟังท่านอื่นๆ ได้เป็นธรรมทานนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องเสียงธรรมนำใจไว้ด้วยนะครับ
คุณผู้ฟังครับ กรรมใหญ่ด่านแรกที่เราต้องเตรียมใจรับมือในปี 2569 นี้ คือกรรมเรื่องความสัมพันธ์และการพลัดพรากครับ ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา สังเกตไหมครับว่า คู่รักที่ดูรักกันดี ก็เลิกรากันง่ายมาก ครอบครัวแตกแยก เพื่อนฝูงหักหลัง คนที่เรารักจากไปอย่างกระทันหัน นี่คือกระแสชำระล้างที่เริ่มส่งสัญญาณมาก่อนแล้ว และสำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เรื่องนี้จะกระทบใจคุณรุนแรงที่สุด เพราะพื้นฐานดวงชะตาของคนมีเส้นนี้ มักจะอาภัพรัก หรือมีทุกเรื่องคนรักเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เรื่องความรักความสัมพันธ์ของคนมีกากบาท มันเหมือนนิยายชีวิตเรื่องยาวจริง ๆ ครับ มันไม่ราบรื่นง่าย ๆ เลย ผมเคยรู้จักผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อคุณสุดา เธอเป็นคนเก่งมาก เป็นสาวทำงานที่ประสบความสำเร็จ หาเงินเก่ง หน้าตาสะสวย บนฝ่ามือเธอมีเส้นกากบาทชัดเจนทั้งสองข้างเลยครับ แต่ชีวิตคู่ของเธอกลับล้มเหลวไม่เป็นท่า วันหนึ่งเธอมานั่งคุยกับผม น้ำตาเธอไหลไม่หยุด เธอเล่าด้วยความเจ็บปวดว่า พี่คะ หนูทำดีกับสามีแทบตาย ยอมเหนื่อยทำงานหาเงินมาจุนเจือครอบครัว แต่สุดท้ายเขาก็ไปมีคนอื่น แถมยังทิ้งหนี้สินไว้ให้หนูแบกรับอีก ทำไมคนดีๆ ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วยคะ คุณสุดาถามด้วยความน้อยใจในโชคชะตา ผมอธิบายให้เธอฟังครับว่าสำหรับคนที่มีเส้นกากบาทนี้ คู่ครองของเรามักจะไม่ได้มาในรูปแบบของคู่สร้างคู่สมเสมอไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่มักจะมาในรูปแบบของเจ้ากรรมนายเวรที่มาในคราบคนรัก พวกเขาเข้ามาในชีวิตเรา เพื่ออะไรครับ เขาเข้ามาเพื่อทดสอบความอดทน ทดสอบการให้อภัย และสอนให้เราเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง นี่คือบทเรียนที่เจ็บปวด แต่จำเป็นที่สุดสำหรับคนมีเส้นนี้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเคยสอนเสมอว่า ความโกรธคือไฟที่เผาผลาญตนเองก่อน ถ้าเราโกรธแค้นคนที่ทำร้ายเรา เราก็เหมือนเอามือไปจับก้อนถ่านที่ลุกแดง คนที่เจ็บปวดก็คือเราเอง ในปี 2569 นี้ พลังงานแห่งการชำระล้างมันจะเร่งปฏิกิริยาให้เร็วขึ้น คู่ไหนที่มาอยู่ด้วยกันเพราะเวรกรรมที่ใกล้จะหมด คู่ไหนที่ไม่ใช่คู่บุญบารมีกันอย่างแท้จริง จะถูกดีดออกจากกันอย่างรุนแรง มันอาจจะฟังดูเหมือนฟ้าลงโทษนะครับ แต่ความจริงแล้ว ฟ้ากำลังช่วยคัดคนที่ไม่ดีออกจากชีวิตเราต่างหาก ท่านกำลังเคลียร์พื้นที่ว่างในหัวใจเรา เพื่อเตรียมรับสิ่งใหม่ที่ดีกว่า หรือเพื่อให้เราได้พบกับความสงบที่แท้จริงภายในใจ พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องอุปทาน คือความยึดมั่นถือมั่น เมื่อเรายึดติดในความสัมพันธ์ ความทุกข์จึงเกิด การพลัดพราก หรือการถูกหักหลัง คือการที่ธรรมชาตินำเอาอุปทานนั้นออกไปจากใจเราอย่างรวดเร็ว ถ้าคุณกำลังเผชิญกับการสูญเสีย ความร้าวฉาน หรือความโดดเดี่ยว ขอให้ตั้งสติไว้ให้มั่น หายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า หมดเวรหมดกรรมกันแล้วนะ อย่าไปยื้อไว้ด้วยความอาฆาต ยิ่งคุณปล่อยวางได้เร็วเท่าไหร่ ชีวิตก็จะยิ่งเบาสบายขึ้นเท่านั้น เราต้องผ่านด่านกรรมนี้ไปให้ได้ ไม่ใช่ด้วยความเกลียดชัง แต่ด้วยความเข้าใจในกฎแห่งกรรม คุณผู้ฟังครับ คุณเคยต้องจบความสัมพันธ์ที่เจ็บปวด แล้วค้นพบว่าจริงๆ แล้วการพลัดพรากนั้นทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นจริงๆ ไหมครับ ลองแบ่งปันมุมมองของคุณหน่อยนะครับ และถ้าเห็นว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ไปให้กำลังใจเพื่อนๆ ที่กำลังเผชิญบททดสอบนี้ด้วยนะครับ มาถึงกรรมใหญ่ด่านที่2ครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับปากท้องและทรัพย์สิน เรื่องเงินทองนี่แหละครับ ที่ทำให้เราทุกข์ทรมานที่สุดในยุคปัจจุบัน เราดิ้นรนกันสายตัวแทบขาด แต่ในปี 2569 นี้ กระแสโลกจะผันผวนหนัก เศรษฐกิจจะพลิกผันในแบบที่เราคาดไม่ถึง คนที่เคยรวยล้นฟ้าอาจจะล้มครืนลงมาในชั่วข้ามคืน ส่วนคนธรรมดาที่ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง อาจจะกลายเป็นผู้รอดชีวิตที่แท้จริง นี่คือการชำระกรรมใหญ่เรื่องความโลภและความหลงในวัตถุสำหรับคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ โดยพื้นดวง คุณมีดวงชะตาที่เรียกว่า ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ คุณอาจจะไม่ได้ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน แต่คุณจะมีกินมีใช้ไม่เคยขาดมือ ยามคับขันจริงๆ จะมีเงินก้อนเล็กๆเข้ามาต่อลมหายใจได้ทันเวลาเสมอ หรือมีคนยื่นมือมาช่วย นั่นเป็นเพราะอะไรครับ นั่นเป็นเพราะเทวดาประจำตัวท่านดูแลเราแบบพอเพียง ท่านไม่ต้องการให้เราหลงระเริงไปกับกิเลส ท่านต้องการให้เราเห็นสัจธรรมที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ว่า เงินทองไม่ใช่คำตอบของทุกอย่าง แต่ในปีที่จะถึงนี้ ความท้าทายเรื่องเงินทองจะเข้ามาทดสอบใจเราหนักขึ้นแน่นอน ผมขอเล่าเรื่องของลุงโชติท่านเป็นชาวนาที่ซื่อสัตย์มาก มีเส้นกากบาทชัดเจนที่มือขวา แกทำนาทำสวนแบบผสมผสาน ไม่โลภ ตอนนั้นเพื่อนบ้านพากันขายที่ดินทั้งหมดให้นายทุนไปทำโรงงาน ได้เงินก้อนโตมาออกรถหรู สร้างบ้านหลังใหญ่ ส่วนลุงโชติแกก็ยังคงยึดมั่นในวิธีเดิมๆของแก ใครว่าแกโง่ แกก็ยิ้มรับเฉยๆ ลุงโชติเคยพูดกับผมว่า อาตมาเคยได้ยินหลวงปู่แหวนสุจินโนท่านสอนว่า เราบำเพ็ญคุณงามความดีให้ถึงพร้อม มันก็จะหลุดพ้นไปเอง การที่ชาวนาอย่างเรามีที่ดินทำกิน มีข้าว มีน้ำ นี่แหละคือความดีงามที่ทำให้ใจเราสงบ ไม่ต้องไปวิ่งตามใคร จนกระทั่งเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ โรงงานปิดตัวลง เงินที่เพื่อนบ้านได้มาก็ใช้หมดไปกับของฟุ่มเฟือย ที่ดินทำกินก็ไม่เหลือ สุดท้ายต้องกลับมาขอข้าววัดกิน แต่ที่ดินของลุงโชติกลับกลายเป็นแหล่งอาหารแห่งเดียวที่เหลืออยู่ในหมู่บ้าน แกมีข้าวกิน มีผักกิน แถมยังเผื่อแผ่ให้คนอื่นได้อีก นี่แหละครับคือตัวอย่างของการชำระกรรม ฟ้าดินจะกวาดล้างคนที่คดโกง คนที่หากินบนความทุกข์ของคนอื่น คนที่บูชาเงินเป็นพระเจ้า ถ้าคุณมีกากบาทกลางฝ่ามือ คุณต้องจำคำนี้ไว้ให้ขึ้นใจนะครับ อย่าโลภเด็ดขาด ให้ยึดหลักที่ว่า ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน ความซื่อสัตย์คือเกราะคุ้มกันภัยชั้นดีที่สุดของคนที่มีกากบาท เพราะคนที่มีเส้นนี้ ถ้าคิดจะโกงใคร หรือแค่คิดจะทำอะไรที่ผิดศีลธรรม กรรมจะตามทันเร็วกว่าติดจรวด ผิดกับคนอื่นที่บางทีทำชั่วแล้ว ยังดูเหมือนลอยนวลอยู่ได้นาน ในปี 2569 จะมีกับดักทางการเงินมากมาย การลงทุนที่ให้ผลตอบแทนเกินจริง พวกแชร์ลูกโซ่ ธุรกิจสีเทา คุณต้องระวังให้หนัก สัญชาตญาณของคุณจะทำงาน ถ้ามีใครมาชวนลงทุนแล้วคุณรู้สึกตะขิดตะขวงใจ ให้เชื่อความรู้สึกแรกนั้นทันที อย่าใช้ความโลภหรือตรรกะทางการเงินที่ดูสวยหรู มาหักล้างลางสังหรณ์ของตัวเอง เพราะเส้นกากบาทนั้นกำลังสั่นเตือนคุณอยู่ กรรมด่านที่สองนี้จะสอนให้เรากลับมาสู่จุดที่เรียบง่ายที่สุด สอนให้เราทุกคนรู้จักคุณค่าของความพอดี ทรัพย์สินภายนอกตายไปก็เอาไปไม่ได้ แต่อริยทรัพย์คือบุญกุศลและความดีที่เราทำจะเป็นเสบียงติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติ และเป็นทุนรอนที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยพยุงเราในวิกฤตปี 2569 นี้ครับ คุณผู้ฟังครับ ถ้าคุณเคยมีประสบการณ์ที่ความซื่อสัตย์ช่วยให้คุณรอดพ้นจากภัยทางการเงินมาได้ ลองเล่าให้เพื่อนๆฟังบ้างนะครับ และถ้าคิดว่าเรื่องราวนี้มีประโยชน์กับใคร อย่าลืมกดแชร์ออกไปนะครับ
เมื่อเราผ่านด่านเรื่องทรัพย์สินมาได้แล้ว เราก็ต้องมาเจอศึกหนักด่านสุดท้ายครับ ซึ่งผมมองว่าด่านนี้ละเอียดอ่อนที่สุด และน่ากลัวที่สุดสำหรับคนในยุคปัจจุบัน นั่นคือกรรมเรื่องสุขภาพและโรคทางจิตวิญญาณ มันไม่ใช่แค่โรคระบาดทางกายที่มองเห็นด้วยตาเปล่าเท่านั้นนะครับ แต่มันคือโรคที่กัดกลืนใจ คือความเครียด ความซึมเศร้า การหมดไฟในชีวิตที่จะมาพร้อมกับคลื่นพลังงานที่มองไม่เห็น ในปี 2569 นี้ คนที่จิตใจอ่อนแอ ขาดที่พึ่งทางใจ จะป่วยโดยที่หาเหตุผลไม่เจอ ไปหาหมอ ตรวจร่างกาย เอ็กซเรย์ ก็ไม่พบความผิดปกติใดๆ แต่ร่างกายกลับอ่อนแรง นอนไม่หลับ ปวดเนื้อปวดตัว จิตใจห่อเหี่ยวเหมือนดอกไม้ขาดน้ำ ภาวะนี้แหละครับที่เราเรียกว่า ภาวะที่จิตวิญญาณกำลังถูกบีบคั้นจากวิบากกรรม หรือกายป่วยกรรม คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มีธาตุรับรู้ที่ไวต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าคนอื่นมาก คุณเปรียบเสมือนเครื่องฟอกอากาศที่กำลังทำงานหนักเกินกำลัง คุณดูดซับพลังงานลบ ดูดซับความเครียด ดูดซับของเสียจากคนรอบข้างเข้ามาในตัวได้ง่ายมาก คุณอาจจะเคยเป็นใช่ไหมครับ เวลาไปงานศพหรือไปสถานที่ที่มีพลังงานหนักๆ พอกลับมาบ้านก็จะรู้สึกป่วยไข้ ปวดหัวตัวร้อน หรือรู้สึกเพลียจนเหมือนจะขาดใจ นั่นเพราะคุณรับพลังงานลบเข้ามาได้ง่ายกว่าคนอื่น ถ้าเราไม่ดูแลรักษาทั้งกายและใจให้ดีเป็นพิเศษ ถ้าเราไม่ออกกำลังกาย ไม่ฝึกจิตให้เข้มแข็ง เราจะแย่เสียเอง ผมเคยเจอชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อวิน เขาเป็นโปรแกรมเมอร์ ทำงานอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ตลอดทั้งวัน มีเส้นกากบาทที่มือซ้าย เขามีอาการที่หมอสมัยใหม่รักษาไม่หาย เขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนมีก้อนอะไรมาจุกอยู่ที่อก หายใจไม่เต็มปอด ฝันร้ายทุกคืน ผมมองหน้าแล้วรู้ทันทีครับว่า เขาไม่ได้ป่วยทางกาย แต่เขาป่วยกรรม เขาแบกความเครียดของตัวเขาเอง และความเครียดของคนอื่นไว้มากเกินไป จนพลังงานชีวิตมันตีกลับ วิธีแก้ที่ผมแนะนำเขาไม่ใช่ยาเม็ดราคาแพง แต่ผมบอกให้เขาไปถอดรองเท้า ไปเดินย่ำหญ้า ไปก่อต้นไม้ ไปสวดมนต์หน้าพระพุทธรูป เพื่อให้เขาเชื่อมต่อกับธรรมชาติและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกครั้ง เพราะคนมีเส้นกากบาท พลังงานของเราผูกพันกับธรรมชาติและธรรมะ เมื่อไรที่เราห่างเหินจากดิน น้ำ ลม ไฟ ร่างกายของเราจะรวนเรทันที ในปี 2569 ที่จะถึงนี้ โรคระบาดทางใจจะฆ่าชีวิตคนมากกว่าโรคทางกาย คนจะฆ่าตัวตายกันง่ายขึ้นเพราะความสิ้นหวัง คุณผู้ฟังที่รักครับ การที่คุณมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มันคือภารกิจที่ฟ้าประทานมา คือการที่คุณจะต้องเป็นผู้รอด เพื่อเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่น ในยามที่ผู้คนหวาดกลัว สิ้นหวัง จิตใจว้าวุ่น คุณจะต้องเป็นเสาหลักที่นิ่งสงบ เป็นเหมือนร่มไม้ใหญ่ให้คนได้เข้ามาพักพิง ลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณมัวแต่ป่วยใจเสียเอง แล้วใครจะช่วยคนอื่นได้ล่ะครับ ดังนั้นการเตรียมตัวรับมือกับ3กรรมใหญ่ จึงอยู่ที่การกลับมารู้สึกตัว เลิกส่งจิตออกนอก เลิกเสพข่าวสารที่ทำให้จิตตก แล้วหันมาดูใจตัวเองชำระใจตัวเองให้สะอาด นี่คือการทำความสะอาดครั้งใหญ่ภายในจิตวิญญาณของเราครับ คุณผู้ฟังครับ คุณมีวิธีจัดการกับพลังงานลบ หรือภาวะใจห่อเหี่ยวอย่างไรบ้างครับ ลองแบ่งปันเคล็ดลับของคุณไว้ในคอมเมนต์นะครับ และถ้าชอบเรื่องราวที่เข้มข้นแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe ช่องของเราไว้นะครับ
คุณผู้ฟังครับ เมื่อกรรมเก่ามาถึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก เรื่องเงิน หรือเรื่องสุขภาพ สิ่งที่เราต้องทำคือการต้อนรับมันอย่างมิตร ครูบาอาจารย์ท่านสอนว่า ให้ลองนึกภาพว่า กรรมมาเคาะประตูบ้านเรา แทนที่เราจะวิ่งหนี ให้เราเดินไปเปิดประตูด้วยความสงบ แล้วกล่าวในใจว่า อ๋อ เจ้ามาแล้วหรือ มาเพื่อทวงหนี้สินของเรานี่เอง เอาหลัก เรายินดีชดใช้ให้ การยอมรับความจริงคือกุญแจดอกสำคัญที่สุด ทันทีที่เรายอมรับ ไม่ตีโพยตีพาย กรรมนั้นจะเบาบางลงไปครึ่งหนึ่งทันที มันเหมือนกับเจ้าหนี้ที่มาทวงเงินครับ ถ้าเราหนี เขาจะตามล่าเราไม่หยุด แต่ถ้าเราเดินเข้าไปหาเขา ยกมือไหว้ บอกว่าเราจะทยอยจ่ายให้นะ เขาก็จะปราณีเรา เจ้ากรรมนายเวรก็เช่นกันครับ เขาแพ้ทางคนยอมรับผิด เขาแพ้ทางคนมีศีล และที่สำคัญที่สุด เขาแพ้ทางคนที่มีเมตตา แม่ชีท่านหนึ่งเคยเล่าให้ผมฟังว่า ในปี 2569 อาวุธเดียวที่จะสู้กับภัยพิบัติทางกรรมได้ คือความเมตตา เมตตาต่อตัวเราเอง ให้อภัยในความผิดพลาดที่ผ่านมา และเมตตาต่อผู้อื่น แม้กระทั่งคนที่เคยทำร้ายเรา คนที่มีเส้นกากบาท จิตใจของคุณมีพลังเมตตาสูงส่งซ่อนอยู่ เพียงแต่บางทีมันอาจจะถูกความโกรธ ความน้อยใจบดบังไว้ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องขัดเกลาเพชรเม็ดนี้ให้ส่องประกาย
แล้วเราจะขัดเกลาตัวเองอย่างไรให้ทันการก่อนปี 2569 นี่คือวิธีง่ายๆที่คุณสามารถเริ่มทำได้เลยตั้งแต่วันนี้ครับ ไม่ต้องรอให้เกิดเรื่องร้ายก่อน ข้อแรก การสวดมนต์เพื่อปรับคลื่นความถี่ เราไม่ได้สวดมนต์เพื่อขอพรนะครับ แต่เราสวดเพื่อปรับคลื่นความถี่ของจิตใจเรา บทสวดมนต์คือรหัสผ่านของจักรวาล เวลาเราเปล่งเสียงสวดมนต์ออกมา เสียงนั้นจะไปสั่นสะเทือนน้ำในร่างกาย ปรับเซลล์ต่างๆ ให้เรียงตัวเป็นระเบียบ ขับไล่พลังงานลบออกไป คนมีกากบาทกลางฝ่ามือ สวดมนต์แล้วจะขึ้นมาก จะศักดิ์สิทธิ์มาก แค่นะโมสามจบแล้วตั้งจิตอธิษฐาน พลังงานก็เปลี่ยนแล้ว ขอให้คุณแบ่งเวลาสัก 5 นาที 10 นาทีก่อนนอน สวดมนต์บทที่คุณถนัด ขอให้ทำด้วยใจที่เคารพ และทำด้วยความสม่ำเสมอ เกราะแก้วคุ้มกันภัยจะค่อยๆ ก่อตัวขึ้นรอบตัวคุณเอง ข้อที่ 2 การทำทานด้วยจิตที่สละออก การให้เพียงเล็กน้อยของคุณ ข้าวกล่องหนึ่งกล่อง น้ำหนึ่งขวด หรือแม้แต่รอยยิ้มและคำพูดให้กำลังใจ มันมีค่ามหาศาล คนมีเส้นนี้ ยิ่งให้ ยิ่งได้ ยิ่งสละออก ยิ่งหลั่งไหลเข้ามา อย่ากลัวว่าจะหมด ความดีไม่มีวันหมดครับ ธรรมชาติของจักรวาลคือการไหลเวียน ถ้าน้ำในตุ่มนิ่งขังมันจะเน่า เราต้องตักออกไปรดน้ำต้นไม้บ้าง ฝนใหม่ถึงจะตกลงมาเติมเต็ม ข้อสุดท้าย การนั่งสมาธิหรือเจริญสติในชีวิตประจำวัน ข้อนี้สำคัญที่สุดสำหรับคนที่มีสัมผัสที่ 6 อย่างคุณ คุณต้องฝึกรู้ทันอารมณ์ตัวเอง เวลาโกรธ ให้รู้ว่าโกรธหนอ เวลามีความเศร้า ให้รู้ว่าเศร้าหนอ อย่าเข้าไปเป็นผู้โกรธ อย่าเข้าไปเป็นผู้เศร้า ให้เป็นเพียงแค่ผู้ดู เมื่อคุณมีสติ เส้นกากบาทกลางมือของคุณจะเปลี่ยนหน้าที่ จากที่เคยเป็นแค่ตัวรับสัญญาณเตือนภัย มันจะกลายเป็นเข็มทิศชี้ทางสว่างให้คุณเดิน คุณผู้ฟังครับ ถ้าคุณเริ่มปฏิบัติตามคำแนะนำเหล่านี้แล้ว คุณรู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง มาแบ่งปันประสบการณ์ทางธรรมของคุณให้เราทราบหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อให้ธรรมทานนี้ถึงคนอื่นๆด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับ เมื่อคุณฝึกฝนตนเอง สวดมนต์ทำทาน ภาวนา จนจิตใจของคุณเริ่มมั่นคงแล้ว คุณจะพบความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งครับ ในขณะที่โลกภายนอกวุ่นวาย ผู้คนวิ่งหนีตายกันจ้าละวัน ในปีที่ฟ้ากำลังชำระล้างครั้งใหญ่ แต่ในใจของคุณกลับเย็นและนิ่ง เหมือนคุณกำลังนั่งอยู่กลางตาพายุ คุณจะมองเห็นทางออกในที่ที่คนอื่นมองไม่เห็น คุณจะมีคำพูด มีสติที่ช่วยดึงสติคนรอบข้างได้ และนี่แหละครับ คือเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไม คุณถึงมีเส้นกากบาทนี้มาตั้งแต่วันที่คุณเกิด ไม่ใช่เพื่อให้คุณวิเศษกว่าใคร แต่เพื่อให้คุณเป็นกัลยาณมิตรของโลกใบนี้ เพื่อให้คุณช่วยประคองนาวาชีวิตของคนในครอบครัว ของเพื่อนมนุษย์ให้ข้ามพ้นมหาพายุแห่งกรรมนี้ไปได้ จำไว้เลยนะครับ กรรมไม่ได้น่ากลัว ถ้าเราเข้าใจมัน มันก็แค่กฎแห่งการกระทำ ใครทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้น การชำระล้างในปี 2569 จึงเป็นโอกาสทอง ที่คุณจะได้ล้างหนี้เก่าให้หมดสิ้น เพื่อเริ่มต้นยุคใหม่ ยุคที่คนดี มีศีลธรรม จะมีที่ยืน หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านสอนเราเสมอว่า จงอย่าดูถูกตัวเองว่าเราเป็นแค่คนธรรมดา คนธรรมดาที่มีศีลมีธรรมมีค่ากว่าเทวดาที่เหาะได้เสียอีก ขอให้คุณภูมิใจในเครื่องหมายบนฝ่ามือของคุณ มันคือตราประทับรับรองว่าคุณมีความดีงามฝังอยู่ในก้นบึ้งของหัวใจ รอวันที่มันจะเบ่งปลาน ไม่ว่าอดีตคุณจะเคยทำผิดพลาดอะไรมา วันนี้เราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ฝาดินพร้อมให้โอกาสคนกลับตัวกลับใจเสมอครับ ปี 2569 อาจจะฟังดูน่ากลัวสำหรับคนประมาท แต่สำหรับคุณผู้มีสติ ผู้มีกากบาทแห่งธรรมอยู่ในมือ มันคือปีแห่งชัยชนะ ชัยชนะเหนือใจตนเอง ชัยชนะเหนือกิเลส และชัยชนะเหนือโชคชะตา ก่อนที่เราจะจบค่ำคืนนี้ไปนะครับ ผมขอฝากคาถาสั้นๆ ไว้ให้คุณท่องเตือนใจ เวลาเจอเรื่องร้ายๆ หรือเวลาที่ใจมันเริ่มสั่นไหว ให้คุณกำมือที่มีเส้นกากบาทนั้นไว้ที่หน้าอก แล้วท่องว่า สติมา ปัญญาเกิด กุศลเกิด รอดปลอดภัย ท่องวนไปจนกว่าใจจะนิ่งนะครับ เชื่อผมเถอะครับ ไม่มีอำนาจใดยิ่งใหญ่ไปกว่าอำนาจของจิตที่ฝึกดีแล้ว ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจบุญกุศลที่คุณได้สร้างสมมา จงมาปกปักรักษาคุณผู้ฟังทุกท่าน คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือก็ดี หรือไม่มีก็ดี ขอให้คุณแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงในปี 2569 และตลอดไป ขอให้คุณเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี เปลี่ยนหนี้เป็นทรัพย์ เปลี่ยนความคับแค้นเป็นอภัยทาน หลับฝันดีนะครับ ขอให้เทวดาคุ้มครอง ตื่นมาพรุ่งนี้ขอให้เป็นวันที่สดใส ฟ้าหลังฝนย่อมงดงามเสมอครับ สวัสดีครับ